สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นดาวโจนส์จะดาวโจนส์รอบปกติ แนวทางค่ำคืนของที่หกจ้า วันที่หกเนาะ วันที่หกเดือนเก้าจากกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราจะมาพบกับแนวทางของแอนจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายเนาะ สำหรับดาวโจนส์ของเฮาจ้า สำหรับผลดาวโจนส์คนที่ห้าจ้า วันที่ห้าดาวโจนส์จะเลขเด่นนี่ให้เด่นแปดกับเก้าวิ่งลูดจ้า แปดชนเก้าชนอยู่เนาะเมื่อวานถ้าจำบ่ผิดถ้าอธิบายไปในคลิปเนาะ ถ้าจำบ่ผิดนะเสียอธิบายไปในคลิปอยู่เบิ้ลบ่มาจ้าแต่แนวทางของเราปังเด้อจ้าเบิ้ลบ่มาแต่แนวทางก็มาตามสูตรเด้อจ้า เอาสำหรับผลจะบนเขาออกหนึ่งสองเก้าล่างศูนย์หกจ้า สำหรับสำหรับ สองตัวล่างมาศูนย์หกเนาะของเรามีเก้าศูนย์เบิ่ง เก้าศูนย์มาศูนย์หกโอ้ถ้ากลับหัวนี่นับไปเป็นแนวทางกลับหัวนี่ได้ได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อจ้าสำหรับบนนี่คือสองเก้าเขาตัวกลับเก้าสองตัวเน้นเต็มเต็มเด้อจ้า อ้าวปังได้อีกจ้า เด่นเก้าของเฮามาจ้าอ่าล่างนี่พลาดไปเนาะล่างนี่ถ้ากลับหัวถ้านำไปเป็นแนวทางกลับหัวเด้งบนล่างเป็นตัวละนี่ อันนี้คือแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮาจากวันที่ห้าผลสรุปแนวทางของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้าปัง สำหรับมื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ก็ฝากด้วยละกันเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันจากพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อสิได้ บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า อ่ามีทั้งหุ้นนี่ก็จะหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์จะฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยกะ มีให้เส้นเดียวกันจะบ่อยากพลาดกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเนาะ ดาวโจนส์มื้อนี้เลขเด่นนี่ให้เด่น แปดกับเจ็ด แปดแปดเจ็ดเจ็ดคือเบิ้ลคือเบิ้ลเลขเด่นจะใช้วิ่งใช้รูดมักตัวได้ชอบตัวได้ถ้ามักถ้าชอบวิ่งรูดได้จ้า สำหรับ เด่นแปด เด่นแปดวิ่งรูดแปดจับคู่ สำหรับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจะจับคู่มี เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เอาเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะวันที่ห้ากับเขาเน้นๆ เด่นเจ็ดจะเน้น เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เด่นแปดวิ่งรูดแปดเน้นแปดหนึ่งกับแปดสองเบิ้ลเลขเด่นแปดแปดเจ็ดเจ็ดเน้นเจ็ดเจ็ดจ้า สำหรับเจ็ดเจ็ดนี่ก็เป็นเด่นประจำวันพอดี บ่ฮู้ว่าสิมาตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ ลงให้ตามสูตรเนาะตามที่คำนวณได้จ้าอ่าสำหรับมื้อนี้ก็ตามนี้เลยจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮาจะผากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งล่ะค่ะเนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจะบ่มีตัวมักตัวชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า